คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ขนาดพระพุทธเจ้าบรมครูของพวกเรา นางสามาคันธยาว่าจ้างคนในเมืองอุเทน ด่าพระพุทธเจ้า อย่างนางจินจามานวิก ก็หาเรื่องเสียพระพุทธเจ้า พระเทวทัต กลั่นแกล้งจะฆ่าพระพุทธเจ้า สรุปแล้วก็คือไม่ใช่นินทาเฉยๆนี่จะฆ่าให้ตายอีกต่างหากนะ เพราะนั้นเรื่องความนินทาสรรเสริญ เราจะไปหวั่นไหว ต้องมองดูตนเอง เราทำผิดและเราทำถูกเราคิดผิดและเราคิดถูก เราพูดผิดและเราพูดถูกนะ เขาจะนินทาสรรเสริญข้าพเจ้าเป็นผู้รับกรรม ที่ตนได้กระทำไว้ ถ้าเราทำกรรมดีอยู่แล้วเขานินทายังไงเราดีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราทำกรรมชั่วถึงคนจะยกย่องสรรเสริญเชิดชูบูชาขนาดไหน เราทำกรรมชั่วในใจเราก็ต้องไปนรก เพราะเราทำกรรมชั่ว เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เชื่อ ในตัวเอง เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แต่บางคนเห็นเขานินทาแล้วก็ พลอยนินทาไปด้วยอันนั้นแปลว่าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่ใช่ว่าเราจะหูเบาข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ เราต้อง ฟังเหตุฟังผล มันมีผิดไหมถูกไหมตามหลักเหตุผลนะ จะให้ถูกใจคน มันไม่ได้ละถูกใจคนมันผิดธรรมได้ยังไง มันต้องให้ถูกธรรม ถูกธรรมคือ หลักเหตุผลธรรมคือความถูกต้องคือหลักเหตุผลนั่นคือธรรม เพราะฉะนั้นให้พวกเราต้องเป็นผู้หนักแน่น ในหลักเหตุผล ในโลกธรรม ในนินทาสรรเสริญ อย่าไปพอใจแต่สรรเสริญอย่างเดียวไม่ได้นะ เมื่อเขานินทามาแล้วก็ฟัง นินทาถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องเราก็แก้ไข ถ้ามันไม่ถูกต้องเราจะไปฟังทำไม ปากมนุษย์การจะพูดอะไรออกไปต้องสำรวมระวังปาก เราพูดออกไปนั้นเป็นยังไงกระทบกระเทือนคนอื่นเขาไหม เสียหายไหมถูกต้องไหม เป็นธรรมไหม ต้องใช้ปัญญาพิจารณา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปหูเบา